สวัสดีครับทุกคน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องต้องสิงห์บุรี46นะครับ ก็มีพระหลวงพ่อแพนะครับ มาให้ชมเช่นเคยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ Line แอดนะครับสำหรับการส่งพระมา สอบถามครับ Line มี at sign นำหน้าครับ ตามด้วย TG แล้วก็63ตัวนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็นามบัตรของทางร้านครับ ต้องสิงห์บุรีครับ อ่ะมาชมพระกันดีกว่าครับ วันนี้มี ฐานสิงห์นะครับ นี่หนึ่งองค์ เนื้อเกสรครับ แพ3,000ปี2516เนื้อเกสรนะครับ แล้วก็ แพ4ปี2534ครับ มหาอุดนะครับ นี่ มาสององค์นะครับ วันนี้ มหาอุดปี2516นะครับ แล้วก็ สมเด็จ9ชั้น และสมเด็จ5ชั้นครับ ปี2515นะครับ นี่ สมเด็จเกสร หลังรูปเหมือนครับ ทองในพิมพ์นะครับ นี่แบบนี้คมๆเดี๋ยวผมปรับไฟสักนิดนะโอเค ถือว่ามันมืดสลัวสลัวครับ แล้วก็มี นี่สมเด็จฐานสิงห์นะครับ สภาพน่ารักน่ารักหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระแท้ ทุกองค์ครับ มีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ไปชมราคาคร่าวๆนะตอนนี้นะครับ นี่ ราคาก็เป็นสมเด็จ ฐานสิงห์นะครับ นี่ปี2515แบบนี้นะครับ นี่ราคายังอยู่หลักพันต้นนะครับ ส่วนแพ้4นะครับ นี่ ก็แพ้3ครับ ปี2516ครับ นี่เห็นไหม2516ครับ นี่รอยตัดด้านข้างจะไม่มีเดือยนะครับ ก็อยู่ราวประมาณหลักพันต้นนะครับ นี่ ส่วนแพ้4นะครับ แพ้4ก็ยัง อยู่ที่หลักร้อยนะครับ บางท่านนี่คิดว่า ราคาไปไกลนะครับ แต่ว่าจำนวนด้วยจำนวนการสร้างนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยทำให้พระค่อนข้างราคา drop ลงมาครับ ส่วนนี้ครับ มหาอุด ปี2516นะครับ นี่หลังยันสี่แถวแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ก็ เคยทะลุไป หลักพัน ต้นกว่าๆครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ drop ลงมาเหลือหลักร้อยนะครับ อ่ะ9ชั้น2องค์นะครับนี่ ตอนนี้ก็ drop ลงมาหน่อยครับเหลือหลักร้อยนะครับนี่ ใครมีเก็บตอนนั้นนะ ขายตอนราคาแพงๆนะโอ้โห พระย่อยๆครับ ได้กำไรดีนี่ครับเป็น5ชั้นครับปี2515เหมือนกันกับ9ชั้นเมื่อกี้ครับนี่ สังเกตทองในพิมพ์พวกนี้ครับนี่เห็นไหมติดแบบนี้แท้ดูง่ายครับ5ชั้นนี้ก็อยู่ราวประมาณหลักร้อยเหมือนกันนะครับราคาค่อนข้าง drop ลงมาส่วนเกสรนี่ครับนี่ สภาพสวยแบบนี้ครับทองในพิมพ์แบบนี้นะครับโอ้โหราคาตอนนี้ครับเหมือนตอนผมเล่นพระใหม่ๆเลยครับนู่นปี25กว่าๆครับนี่แบบนี้ยังหลักร้อยต้นนะครับไม่แพงมากนะครับนี่ พิมพ์พระก็ดูง่ายๆครับดู ให้เป็นพิมพ์บางๆแบบนี้ครับนี่ดูง่ายเลยครับ พระปีใหม่ๆครับถอดพิมพ์ออกมาพิมพ์มันจะ เป็นบล็อกหนาๆแบบนี้ครับนี่เห็นไหม เอาเทียบแพรสีก็ได้ความหนามันจะหนาห่างกันเยอะครับ ก็ นี่ฐานสิงห์ครับสวยๆครับ ตอนนี้หายใจไม่ค่อยออกแล้วครับโอ้โหใคร มีสวยๆนะครับหลักหมื่นนี่ ขยับยังยากนะครับราคาตอนนี้ก็ ใครที่ มีกำลังเก็บนะครับก็แนะนำให้เก็บ ในราคาหลักพันนะครับหลักพันกลางนะครับนี่ยังไม่แพงครับสำหรับฐานสิงห์ครับ ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะ drop ลงมานิดหน่อยนะครับ อ่ะนี่ เคยทะลุ เป็นหลักพันไปแล้วครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาคงสภาพราคาเดิมๆครับหลักร้อยต้นนะครับนี่ เป็นทั้งพิมพ์ผอมและพิมพ์หนาแบบรถถังแบบนี้สังเกตนะครับนี่เห็นไหม รอยเดือยตัดด้านข้างแบบนี้คมๆเลยครับนี่เห็นไหม ด้านบนก็มีจุดเดือยเหมือนกันครับด้านล่างครับนี่เห็นไหม พระแท้นะครับ จะต้องมีแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเส้นสเกลเส้นขอบตัดพวกนี้ครับนี่ จดจำเนื้อพระให้แม่นๆนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เนื้อพระยุคต้นๆครับต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมโอ้โห ดูดิ เห็นเนื้อพระแล้ว จิตจ้าดเหลือเกินครับก็เป็น รีวิวพระนะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ สำหรับผมต้องสิงห์บุรีครับใครมีพระเครื่องหลวงพ่อแพรอยากจะปรึกษาอยากจะ ให้เช่าบูชาครับสามารถติดต่อคอนแทคได้ตาม นามบัตรหรือว่า Line แอดทางนี้ได้เลยนะครับ ก็ผมยินดีตอบ 24 ชั่วโมงนะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกมาครับอยากให้ผมไปเช่าพระถึงบ้านครับก็ คอนแทคมาดูครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ